สวัสดีครับสำหรับแบรนด์รถนะครับก็เป็น Lifestyle Motoring Store นะครับก็คือเป็น ร้านที่ขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ไลฟ์สไตล์ที่เกี่ยวข้องกับผู้รักรถนะครับไม่ว่าจะเป็นรถยนต์นะครับรถมอเตอร์ไซค์ สินค้าในร้านนะครับก็จะเป็นประเภทเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับ ของสะสมรถ model ของกระจุกกระจิกพวงกุญแจแก้วน้ำอะไรประมาณนี้นะครับซึ่ง เราจะมีการดีไซน์เป็น season season ไปแล้วก็มีของของแบรนด์อื่นนะครับเข้ามาร่วม collab ด้วยร่วมขายด้วยในร้านนี้นะครับอันนี้คือ concept store นะครับที่เราต้องการวาดแผนไว้นะครับในอนาคตในระยะเวลาหนึ่งปีนะครับจะมีร้านที่เป็นร้าน on-site ร้านจริงๆนะครับซึ่งจะตกแต่งลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านะครับเราก็จะมี Website ของเรานะครับแล้วก็ใน Website ท่านก็สามารถจะเลือกซื้อสินค้าต่างๆที่เรานำมาจำหน่ายได้นะครับแล้วก็ จะมีคอลเลกชันใหม่ๆออกมาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ผู้ใดนะครับที่สนใจนะครับหรือรักรถ ใช้ชีวิตอยู่กับรถนะครับแวะมาที่ร้านเรานะครับจะมีสิ่งต่างๆที่ตอบสนองความต้องการนะครับเติมเต็มนะครับไลฟ์สไตล์ชีวิตของคนที่รักรถก็ยังไงก็เรียนเชิญนะครับที่ร้านรถในงาน Bangkok International Motor Show หรือไปที่ Facebook ก็ได้ครับ ROD นะครับ Facebook เรามีนะครับติดตามเราได้ทาง Facebook นะครับ